ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 001 กิเลสะ ชมรมบ้านธรรมะมสภ. กิเลสเป็นคำภาษาบาลี อ่านออกเสียงตามภาษาบาลีว่ากิเลสะ อ่านตามภาษาไทยว่ากิเลส หมายถึงเครื่องเศร้าหมองของจิต สิ่งที่ทำให้สัตว์เศร้าหมอง สิ่งที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน และบางแห่งจะพบคำว่าสังกิเลสะ ซึ่งมีความหมายอย่างเดียวกัน ดังข้อความในพระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณีปกรณ์ว่า ธรรมะที่ชื่อว่าสังกิเลสะ เพราะอัตถะว่ายังสัตว์ให้เศร้าหมอง อธิบายว่าย่อมเบียดเบียนคือทำให้สัตว์เร่าร้อน ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงในเรื่องกิเลสที่ควรจะได้พิจารณาเพิ่มเติม เช่น ดูกละภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหลาย ย่อมเป็นสภาพหยาบ ถ้ากิเลสเหล่านี้มีรูปร่างอันใครๆ พึงสามารถจะเก็บไว้ในที่บางแห่งได้ไซร้ จักรวาลก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป โอกาสของกิเลสเหล่านั้นไม่พึงมีให้บรรจุเลย จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมดากิเลสย่อมไม่มีความชื่นบาน เพราะขจัดคุณความดี มีแต่จะให้ตกนรก จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก หาลิตะจะชาดก กิเลสเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง เป็นนามธรรม เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต กิเลสเวลาที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวเขาเองเท่านั้น ยังมีสภาพธรรมะอื่นๆเกิดร่วมด้วย และจะต้องเกิดร่วมกับอกุศลจิตเท่านั้น กิเลสจะเกิดร่วมกับอกุศลจิตเท่านั้น เกิดร่วมกับจิตฝ่ายดีไม่ได้เลย กิเลสมีมากมายหลายประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้โดยละเอียด ตามที่ปรากฏในพระสูตรต่างๆ เช่น โลภะ สภาพธรรมะที่ติดข้อง หรือยินดีพอใจ โทสะ คือความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ ความไม่พอใจ โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ มานะ คือความสำคัญตน มิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในสภาพธรรมะ อหิริกะ คือความไม่ละอายต่อกุศลธรรม อโนตัปปะ ความไม่เกรงกลัวต่ออกุศลธรรม เป็นต้น ทั้งหมดนั้นเป็นธรรมะที่มีจริง เป็นอกุศลธรรม เป็นธรรมะฝ่ายดำ ซึ่งจะถูกดับด้วยปัญญาขั้นที่เป็นโลกุตระ จะเห็นได้ว่ากิเลสในชีวิตประจำวันมีมากมายมหาศาล แม้แต่ในวันนี้เอง เมื่อเทียบส่วนกันระหว่างอกุศลกับกุศลแล้ว เทียบส่วนกันไม่ได้เลย เพราะมีอกุศลจิตเกิดขึ้นมากกว่ากุศลนั่นเอง ถ้ากิเลสมีรูปร่าง แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะเป็นนามธรรม ถ้ากิเลสมีรูปร่าง ก็ไม่มีที่เพียงพอที่จะเก็บเลย ทุกครั้งที่อกุศลจิตเกิด จะไม่ปราศจากกิเลสเลย แต่ตามประเภทของอกุศลจิตนั้นๆ และสะสมสืบต่ออยู่ในจิตทุกขณะอีกด้วย เมื่อรู้ว่ามีกิเลสมากอย่างนี้ก็ควรอย่างยิ่งที่จะได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ เพื่อวันหนึ่งข้างหน้าปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น จนสามารถดับกิเลสประการต่างๆได้จริง ซึ่งจะต่างจากบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้ศึกษาพระธรรม นับวันกิเลสก็มีแต่จะพอกพูนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่าตนเองมีกิเลส หรือเพราะเข้าใจผิดว่าตนเองเป็นผู้หมดกิเลสแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง จึงเป็นเครื่องเตือนที่ดี เกื้อกูลให้เห็นอกุศลธรรมและเห็นโทษของอกุศลธรรมตามความเป็นจริง พร้อมทั้งทรงแสดงให้เห็นถึงคุณของปัญญา ปัญญาเป็นสภาพธรรมะที่ดีงาม เป็นโสภณธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่สำคัญมากในพระธรรมวินัยนี้ เพราะเหตุว่าบุคคลผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะสามารถดับกิเลสทั้งปวงได้เป็นสมุจเฉทหรือถอนขึ้นได้อย่างเด็ดขาด ไม่เกิดอีกเลย สามารถจะข้ามพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ในที่สุด จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ กิเลส หมายถึงเครื่องเศร้าหมองของจิต หรือสิ่งที่ทำให้สัตว์เศร้าหมอง หรือสิ่งที่ทำให้สัตว์เร่าร้อน ชมรมบ้านธรรมะมสพ.สมาชิกเลขที่ 867 วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2566